ยังกลัวนี่
แม่น
ยังอยู่ในเดือน 8อยู่เดือน 7 เดือน 8
อันนี้ประมาณเดือน 8เนาะ
เดือน 8 ลาว
เดือน 8ลาว
เดือน 7 สากล
เดือน 7สากลเนาะพี่น้อง
เดือน 7 ปฏิทิน
แหละเนาะ วันเกิดน้องมีนาก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันเกิดน้องมีนาก็เดือน 9สากลเนาะพี่น้องก็ยังอีก2 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าต้องมาเส้นนี้ได้
โอ้
โอ้
ไปไประวังรถฟอง
น่ากลัวมากๆเลย
โอ้น้ำลายเนาะ
แม่น น้ำลายแห้งพอฝนตกเมื่อคืนนี่บ่จักเนาะว่าจิโดยพี่น้อง ก็อยากแบบมืดๆแน่เพราะว่ามันอยากค่ำแล้วหั่นนะพี่น้อง โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องพังไทยและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศและ ฝั่งลาวนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะกายินดีเข้าสู่ช่องสาวมีนา Channel เนาะพี่น้องเนาะ โดยกามื้อนี้มาน้องมีนากะกำลังว่าสิเดินทางเมื่อเฮือนเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องมีนาสิถ่ายบรรยากาศเมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าทางมันยากส่ำใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอาทาวจิตเพิ่น เซ็กของอยู่เนาะพี่น้องเนาะโดยก็กำลังสิเดินทางเมื่อแล้วล่ะเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมื้อนี้เมื่อนอนเฮือนเนาะพี่น้องเพราะว่า มื้ออื่นเช้าเลยสิซื้อของมาเลยเนาะพี่น้องเนาะซื้อของขนมเอามาขายอยู่หน้าพี่น้องเนาะ โดยเดี๋ยวน้องมีนาสิเลาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นรับชมที่ว่าร้าน เบาจิตและน้องมีนา เอามาขายอยู่ไห่อยู่หน้าเนาะพี่น้อง อยู่เฮือนก็ขายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าก็ขายอยู่เฮือนก็ขายเนาะพี่น้อง ว่าอยู่หน้าอยู่เฮือนก็บางมื้อก็ แบบถ้าเฮาก็บ่ได้เมื่อหั้นนะพี่น้องก็เลยปิดไว้หน่อย แล้วก็ อยู่ หน้าก็ขายเนาะพี่น้อง อยู่เฮือนยามแลงก็ขาย
เอาไปนั่นบ่
แล้วก็
แล้วเขาพี่บ่เอาบ่
ดำหน้าแล้วน้องมีนาก็สิเมื่อขายอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง แล้วก็ทางหน้าก็คือสิเป็นทับพ่อกับทับแม่เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขายของเนาะพี่น้อง <laughs> โดยน้องมีนาสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งห้านเนาะพี่น้องเนาะโดย เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขนมเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเกลือเป็นนัวน้ำแน่เนาะพี่น้องน้องมีนา เอาออกมาแต่เฮือนแล้วก็มาขายอยู่ไห่อยู่หน้าเนาะพี่น้อง กับ มี น้ำมันน้ำแน่ นี่พี่น้อง น้ำมันรถจักรเนาะ น้ำมันรถจักรก็มี ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องร้านก็ได้ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเพราะแบบ มันก็ขนมก็บ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง เด้ อันนี้จะเป็น หน้าห้านเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ทางเขาเนาะพี่น้อง ทางอันนี้นะก็เจ้า ไกลไปไกลมากนะพี่น้องเพราะว่าทางมันแบบมันมีทางเดียวเนี่ยที่ว่าผ่านไปผ่านมา มาแต่ชิโน่ก็มาทางนี้เนาะพี่น้อง ไปชิโน่ก็มาทางนี้เมื่อบ้านก็ไปทางนี้เนาะพี่น้อง น้องมีนาก็เลยแบบเอาออกมาขายอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องพอได้อยู่เนาะ มื้อละ 3-4 แสนเนาะพี่น้องเงินก็ได้ <laughs> ก็ มือไปแบบ ค่ายไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเนาะดีกว่าปะไว้ ดีกว่าปะไว้ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะโดย ยุงกัดแป๊บนึงนะพี่น้อง ให้กับน้องไม่น่าสิถ่ายบรรยากาศทางเมือบ้าน ทางบ้านเนาะพี่น้องว่าสิยากส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะกับไปลุ้นนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโดย <laughs> มามามา <laughs> เนาะพี่น้องเตรียมตัวสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ ค่อยบ่ใส่ได้ก็นอกนะค่อย มันจิมื่นจิถือมายาก เมื่อบ้านไปคนน้อย เมื่อบ้านบ่ไปเมื่อบ้านนะ เอ๊ะเมื่อบ้านไป ไปบ่เมื่อบ้านนะ <laughs> โดยพี่น้อง อันนี้เป็นประตูออกประตูเข้าอยู่ในร้าน โอ้ยลืมเปิดให้ว่าจิตมันมาทางนี้ อ้าว
ทางไหนผู้ใด
ทางไหน
ไปเข้าไปอยู่นะ
สบายดีว่าจิตเอา
สบายดีสบายดีสามีนาชาแนล
<laughs> ค่อยจะปิดประตู จับให้ค่อยแน่
เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โก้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 เนาะ กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังสีเมื่อบ้าน หากก็ขึ้นมาแต่โลกะเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นแหละเมื่อบ้านได้ก็สี ตอนเช้าสีแวะซื้อ อันน่ะของมาเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยไม่เด้อ
ฮะ
เออเดี๋ยวเฮาเมื่อเฮาสิซื้อไว้เลย
ชื่อยังนะ
ซื้ออันน่ะกาแฟเพิ่น
กาแฟขาดกาแฟมาได้บ่
ขาดกาแฟบ่ได้ยาบำรุงเพิ่นแหละนะ กาแฟบำรุงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกาแฟที่ว่านั่นดอกเนาะ ฮ่าเด้อ
พาแม่พี่น้องเดินทางมาบ้าน
เมื่อคืนนี้นอนหน้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้เนาะ
แม่น
ฮะ โอ้จึงอยากถ่ายให้ FC เบิ่งแล้วสิโทม <laughs> มันสิยากซำใดหั่นนะ
ไปกันเลยนะพี่น้อง
เจ้าต้องเปลี่ยนมุมแน่เนาะ
แม่นทะเล
ไปเด้อ
ได้ไหมนะ ขายดีเด้อขายของนะ
อ๋อขับแห้งเลยเนาะ มาขายดีเด้อ
<laughs> โอ้ ฟ้าดีน้องมีน่าเสียปินกองหลังให้ไว้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ายากซำใดน้อง
มา
อันนี้แบบ
มา
อยู่ในหน้าได้นี่นะคุณ
นี่ธรรมดานี่
แม่น
มันยากอยู่ทางนั้น
อันนี้ก็ยากอยู่บ่แนะนำนะมันเป็นแบบขี้ตมอ้อ <laughs> รถนี่แบบบืนเอาเนาะบ่จิต
สายบุญเลย
แต่ว่าบางคน
โอ้
โอ้ย ป้า ป้าดู ฟังเสียงรถก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าทางมันยากซำใด แต่ว่าน้องมีนากับบ่จิตเพิ่นเมื่อทางซีโน่เนาะพี่น้องมื้อนี้นะ
แม่นแต่ว่าเมื่อทางนั้นก็ยากแห้งยาก
แม่นแต่ว่าเมื่อแบบ โอ๊ย
เอ้า
ไม่
เมื่อบอลบ่จิตค่าเด้ยากมัน่คือยากมันหันละ
แม น อันนี้ไหหน้าเนาะพี่น้องบรรยากาศ นี่ก็เจ้ายังบ่ทันได้ดำเพราะมีน้ำหมดเนาะนาเพิ่น
เราผ่าเงินซื้อหมูอยู่บ่
ยังบีบแกใส่ลาวดู
เดี๋ยว
ยันเราฝากเด้ เออแล้วก่อนเนาะพี่น้อง
อืม เอายินเนาะ
โดยเนาะพี่น้อง <laughs> แม่นถามเอื้อยเพิ่นว่า
เอาอยู่เนาะ
ซื้อหยังว่าซี้นหมูเนาะบ่จิตเพิ่น
ชิ้นหมู
ฝากซื้อซี้นหมูเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
เพราะว่า ซุมเฮา หรือว่าทางน้องมีนากับบ่จิตอ้าวน้ำคือหลายแท้ ไปตลาดเอาพี่น้องตอนเช้า แล้วเพิ่นฝาก
ฝนตกได้ไอ้นี่ได้
ฝนตกเนาะ
เมื่อคืนนี้โอ้น้ำลายเนาะ
โอ้ยน้ำนะ
ถ้ารถไถเขาคือลุยจ้ะ
อ้าบ่แน่พี่น้อง
บ่เนาะเขาจะหามาเนาะลืมเมื่อกี้นี่กะ
แม่น เจ้าหามา
แม่ครัวนะ
ไป
ไปเจอน้ำหนักก่อน
พี่ช้างอันไหนนะ คือสิมีหน่อไม้ อ๋อพี่น้องบ่ในครัวก็ได้
ครัวกะเต้ครัว
มันแบบเอียงๆฝั่งนี้นะพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เพราะว่าน้ำมันแบบ ลายแฮง
เอามาลงเลย
โอ้ ย้านแน่ฮะ
เอามา
บ่
เอาที่นี่ได้ไหม
เฮ้ยเสาอันนี้นะตาย้าน เอียงแน่เนาะ เจ้าต้องมาเส้นนี้ได้
โอ้
โอ้
ไปไประวังลงฟอง
น่ากลัวมากๆเลย
โอ้น้ำลายเนาะ
แม่น น้ำลายแห้งพอฝนตกเมื่อคืนนี่บ่จักเนาะว่าจิฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะมันก็เลยแห้ง ปึ๊บ
เบรกรถเบิดเลยเนาะ
เบิดเลย เบิดเสียงดังนะบ่
แม่บ่เสียงดังบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่อยู่บ่
บ่ค่อยอยู่ปานใด
บ่
แต่เดียว
มีเงินก่อน ມີເງິນກ່ອນຊິປ່ຽນ ຊິປ່ຽນດອກ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີເງິນ.
ໄປ.
ແມ່ນ ເພິ່ນດຳເບິດແລ້ວເນາະ. ກ້າເພິ່ນຄືງາມແທ້ຫວາ ກ້າເພິ່ນລົງແດ່ ຄືຊິຫຼົກຍາກເນາະ ຄືຊິຫຼົກຍາກ ຄືຊິຫຼົກງ່າຍເນາະ.
100 ປາຍ.
ແມ່ນ.
200-300 ແລ້ວ.
ໂອ້
ໂອ້ ກ້າຫຼົກຍາກບໍ່? ສະບາຍ.
ກ້າງາມແຮງວ່າ.
ຊົງຊິສະບາຍແຮເນາະ.
ສະບາຍບໍ່?
ມັນເປັນຫຍັງ?
ໄກ່ຢຽບລົງ ມັນຫຍໍ້ລົງບໍ່ໄດ້.
ໂອ້
ເອີ ມັນຍາກ ຍາກນຳໄກ່ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າທີ່ນະຫຼົກງ່າຍຢູ່ຕິ?
ເອີ ງ່າຍຢູ່.
ເອີ ເບິ່ງຄືຊິງ່າຍຄັກ ຍອມໃສ່ ຍອມໃສ່ໂລດ.
ທີ່ເນາະ ຄັກກະດີນີ້.
ຈັກສອບຫວ່ານນະ? ອໍ
ໂອ້
ບໍ່ ໄຮ່ດຽວຫັ້ນເດ້.
ໄຮ່ດຽວນີ້ໄດ໋. ເຄິ່ງສອບ ເຄິ່ງສອບກໍອອກ
ຄືຖີ່ຄັກແທ້.
ເອີ
ຄັກໆ.
ຄັກ ຍາກແຕ່
ເຂົ້າເຈົ້າບໍ່? ໂອ້ ງາມໆ.
ຄົນບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ.
ເບິ່ງນີ້ ຄືລົດເນາະ ດຳນາແລ້ວ ແລ້ວກໍດຳໃສ່ແລ້ວ ຂຽວອົມຄຸ້ມ
ໂລດ. ນັ້ນເພິ່ນໄວ້ດຳ. ເອົ້າ
ໂອ້ ທຳອະໄລກັນເນຍ? ຢຸດເລີຍນະ ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວເຂົາເຈົ້າໃສ່ເຂົ້າເຈົ້າອັນນີ້ນະ.
ເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ ໃສ່ຫຼາຍແຮງເນາະ. ເຂົ້າເຈົ້າຄືເຂົ້າສວຍໄງ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ຫຼາຍແຮງເນາະ ໃສ່ຂາຍໄດ້ຫຼາຍຂະໜາດນີ້.
ເຂົ້າເຈົ້າມັນແພງກວ່າເຂົ້າໜຽວ.
ແມ່ນ ເຂົ້າເຈົ້າມັນແພງກວ່າເດ້. ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ໜໍ່ໄມ້ບົງນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ
ເກືອບບໍ່ຢູ່
ວ່າແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຄ່ອຍນະ ເກືອບໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເກືອບພະລາດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ່ອຍເດີວ່າຈິດເດີ. ມື້ນີ້ອັນນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຄົວກໍໄດ້. ຄ່ອຍນະ ຄ່ອຍໆໆ. ບໍ່ຈິດນີ້ມັກຂັບລົດໄວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຮີ້ຍ ໄວຈ້ານີ້.
ຄ່ອຍໄປເດີ ທາງມັນຍາກແຮງ ເປັນຫ້ວຍ.
ນີ້ກໍມາອີກເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນວ່ານ້ຳຊິມາ
ເພາະວ່າຝົນຕົກເມື່ອຄືນນີ້ເດ້ ມັນກໍແຮງເຕີບເດ້ລະ. ນ້ຳ ตาลบ่ เป็นทาง น้องมีนาว่าบ่จิต เวลาคนเจ็บท้องหั้นนะ เจ็บท้องคลอดลูกหั้นนะ มาทางนี้คือสิคลอดเก็บทางเลยบ่จัก
แม่ใช่
<laughs> เพราะว่าทางมัน
ชีวิตบ่
ฮะ
ชีวิตแต่ละลานบ่
แม่ เพื่อชีวิตอะ
อันตรายพี่น้องเอ้ย
อันตรายแฮง โอ้
ไป
ขนาดอันนี้นะฝนมันแบบยังบ่ทันได้ตกแฮงเนาะ มันก็เลยเมื่อได้อยู่เนาะพี่น้อง
ไปธรรมดา
แม่นถ้าว่าฝนตกแฮงคือมื้อนั้นเนาะบ่จิตเนาะ รถเฮาคือสิไปบ่ได้เนาะพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้อง แล้วเนาะพี่น้องเนาะทาง FC เพิ่นก็แนะนำทางน้องมีนาเนาะเพิ่นว่า เจ้าไปถ่ายคลิป น้องมะนาวกับ พอแล้วเพิ่นนะเพราะว่าคนเบิ่งหลายเพราะว่าน้องมะนาวนะ โดยเนาะพี่น้องเนาะ น้องมีนามีโอกาสหรือว่า เดี๋ยวสิไปถ่ายแล้วก็สิไป ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะพี่น้อง <laughs> บ่มาขอบ่หรือว่าอะไรนี่คือหาเอาคักแท้
ไอ้ พวกมาข้อ
ได้เห็นอยู่มาขอ
ไอ้
<laughs> อยู่เทิงผา
ขอห้านไปแหละพี่น้องเอ้ย
หานมาแล้ว พี่นายสิได้เป็นหมากบ่เนาะพี่น้อง
บ่บ่บ่ได้วักมันขนาดนี้แหละสิเป็น
บ่
เพราะว่าได้วักไหนมันนั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ อืม แล้วเนาะพี่น้อง มาชมบรรยากาศนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว้าย
เอ้ย
ขับดีๆเด้อว่าจินน้องมีหน้ากอดเอวอยู่ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็เจ้าแล้วหมดแล้วเนาะพี่น้องดำนานะแน่
เดี๋ยวมาดิ
แม่น มาบัดนี้บัดแล้วหมดแล้วเนาะ
กี่มันทันแล้ว
โอ้ยทางหั้นนะพี่น้อง
แม่แม่พี่น้องเอ้ย
นี่ มีแต่ขี้ตมแบบ โอ้
บ่มันจำเป็นนะพี่น้องเอ้ย
แม่นมันแบบ
คือเมื่อคืนนี้เราก็นอนนาอยู่เมื่อคืนนี้นะ
โดย
บัดอันน่ะ อันนี้น่ะคือหนึ่งคือของขายเราก็เบิด
โดยแม่น
สองมาก็คือ ไฟโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
แม่นแบบนอนนาแบบมันบ่มีไฟฟ้าหั้นนะพี่น้องมันก็เลยยากหั้นนะ แบบบางมื้อเว้นมื้อแบบนอนนาเนาะพี่น้องนอนเรือน นี่เมื่อคืนนี้นอนนาเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่ได้ลิ้นฮอตโทรศัพท์พี่น้อง ว่าสิปล่อยคลิปก็
ยังมันนั่นปล่อย เออปล่อยได้เนาะ
ปล่อยแล้วเนาะ
ปล่อย
โดย ปล่อยลงมาเสาร์นี้ กำลังเขียวเลยเขาเพิ่นเนาะ
โอ้เริ่มแล้วดิ
เริ่มแล้วเนาะ ทางหั้นนะพี่น้อง
มันยังฮอดเดือนเก้าเด้นี่
<laughs> เดือนหน้าก็หอดแล้วจ้า
เดือนเก้าเดือน10นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนทาง
โอ้ยหนทาง
อยากสิเว้าเข้าเดือน10นี่ เจ้าสิตกจักแรงเนาะ
โอ้ ตกอยู่เนาะ โอ้ หนทางอะไรพี่น้อง เปียกเปื้อนไปหมด อ้าว
ตก
<laughs> เป็นนะนี่บ่จิตเจ้า พาลงแบบ <laughs> ปวดโพเนาะ
คันนาเลย คันนาบ่สูงพี่น้อง
สิพาพ่อแม่พี่น้องลนคันหน้าวันนี้แล้วว่าจิตเพิ่น อ้าวเจ้าก็ไปเจียวทางนั้น
โอ้ ดีพี่น้องเอ้ย แต่เป็นเดือนเก้าเดือน10นี่บ่อยากสิว่า
โอ้ยกว่านี้อีกเนาะ
มันกลัวนี่ นี่อยู่ในเดือน8อยู่เดือน7เดือน8
อันนี้ประมาณเดือน8เนาะ
เดือน8 ลาว
เดือน 8ลาว
เดือน7 สากล
เดือน 7สากลเนาะพี่น้อง
เดือน7ภาษาจีนนั่นเอง
แหละเนาะ วันเกิดน้องมีนาก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันเกิดน้องมีนาก็เดือน9สากลเนาะพี่น้องก็ยังอีก2เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีครบรอบ21 ปีเนาะพี่น้อง ทางบ่จิตเด้ เจ้าเดือนหนึ่งเนาะเจ้าเนาะ
เอ๊ะจะว่าหยัง แม่น
แม่น เจ้าเดือนหนึ่งจำได้อยู่ <laughs>
ๆข้อยลืมแล้ว
ลืมแล้วเจ้านะ
จักสิว่าหยัง
ลืมไผแท้
จักจะว่าหยังกินนี่ลืมแล้ว
อ๋อวันเกิดข่อยวะ
บ่ลืมแล้วจะว่าหยัง
<laughs> ปวดโพดอกลืมเพราะวันเกิดเมียเจ้าของบ่ได้บ่ได้
เออ บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินติ โอ้ เนาะพี่น้อง นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ป้า
อันนี้น่ะ ยากอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ยากส่ำตัวนั้นแถมแต่ว่ามันจะโค้งไกลแน่ตัวนี้น่ะ
คุณค่ะ แม่น แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จิตคือสิฮู้ดีเนาะ
แม่นๆ
ว่ามือที่เฮาถ่ายคลิปหั้นนะเนาะบ่จิต บ่จิตก็ถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะบ่จิต
มื้อนี้บ่จิตบ่ถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ได้จังมัดนกกะ
บ่จิตได้20
โอ้เก่งแท้
รวมๆกันแล้วได้50ปลายมัด
โอ้ ซ้ำสิดำมือ แถวนี้นะแล้วหมดเลยเนาะ แถวนี้นะแล้วหมดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อนี้
แม่น ตัวแถวเฮาน่ะยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ยังหลายอยู่นั่นแหละ
นี่นะ
พอนั่นอยู่
บ่อยากปานใดแต่มันโค้งพี่น้องทางนี้
โค้งโค้ง
เพราะว่าเมื่อทางเซโนเด้พี่น้องมันก็เลยโค้ง เซโน ไปเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่คือบ่ได้ไปเซโนติ
ว้าย
ขึ้นเป็นหน้าเลยติ
อันตรายเลย
ฮะ
<laughs> ไปเด้อ
เจ้าอย่าพาค่อยล้มนะ
ใครที่ตกที่ตมพี่น้อง
<laughs> ปวดโพดเนาะ นาเพิ่นวานได้นี่เนาะ
ไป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 
มื้อนี้เพิ่นวานนะห่างคักอหลี พอดีงามเลยนี่เนาะ
โอ้พอดีงามครับ
เนาะ
น้ำก็อยู่อีก
แม่น
เอิ้นว่าบ้านหนองขี้ตม
บ้านน้องขี้ตมบ่
โอ้ยตะกี้มันเป็นขี้ตมไม่ดีใดตะกี้
ขี้ตมแห้งติ
แม่
ก็เลยเอิ้นบ้านน้องขี้ตมติ
แม่ ไม่ใช่บ้านเขาบ้านจอมเพชรชื่องานจะเจืออยู่
บ้านหยังก็
บ้านจอมเพชร
จอมเพชร
แม่น
อ๋อ
แต่ว่า จะได้แต่ข้าวตะกี้เด้ มันจะว่าเอิ้น
อืม
นี่เด้ข้าวพ่อข้าวแม่ข้าวปู่ข้าวยา เอิ้นบ้านหนองขี้ตมตะกี้มันเป็นบ้านหนองขี้ตมเขามาตั้งชื่อ
โอ้ยบ่แนะนำพี่น้อง
ลุยเลยพี่น้องเอ้ย
แน่พี่น้อง
นี่ก็ว่า
<laughs> แม่นเขียวอยู่เนาะ
มีแต่ฟ้า
ผู้บ่าวไล่งัวได้นี่เนาะ ดูแบบนี้อยู่บ่เจ้าแต่ยังน้อย
โอ้ยข่อยตัวนี้อีก
เฮ็ดได้
ข่อยส่งผ่านก้นอีก มันธรรมดา
<laughs> ปวดโพแล้ว โอ้ยังก็ได้ <laughs>
โอ้ โอ้ยทางเลย
ทางนั้น
อยู่ในประมาณ
6 โมงปลายแล้ว
6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งได้พี่น้องเอ้ยนี่
อืม
มันแบบเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
โดย
ยากยากอยู่แต่ว่ายากบ่เลยโดมนะ
แม่น
แต่ว่าเมื่อทั้งนั้นน่ะทั้งยากทั้งโลมแน่บ่
<laughs>
บืนเป็นบืนรถก็ได้แต่ว่าอันนี้บัดคอยขับเยื่นไปนะมันไกล
นี่แบบ ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่
โค้งหั้นแหละเพื่อสิฮอดเรือนก็ประมาณ
โค้งอยู่
6-7 โมงปลายเนาะว่าจิ
แม่
นี่แหละเนาะพี่น้อง อุ้ยน้ำน่ะเปียกหมดแล้วข้อย
เปียกบ่
แม่นแท้
ยุ่งดังก็เปียก
เปียกแล้ว มีสระใส่แน่ ทางเป็นสูงหมด
อุ้ย พี่น้อง
<laughs> นะ คือแบบทางนี่นะมัน น้ำมันพังไปเนาะมันก็เลยเป็นโศกเนาะ
ไปตามน้ำเลย
ไปตามน้ำเลยติ เจ้าอย่าพาคอยดินขี้ตมได้ไหม
โอ้ย
อ๋อมากระถินนะพี่น้อง งามแฮง กินกับตำมะฮุงด้วยเนาะ
กระติก
บ้านบ่จิตเอิ้นผักกระเสก บ้านเขาเอิ้นมากกระถิน
อีกแล้ว
บ้านเพิ่นเอิ้นมึกทั่วแห่นะพี่น้อง
และ
มากกระเต็บว่าซั่น <laughs> น้องมีนา ไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเอาแม่มากระเต็บนะหาแล้วเนาะพี่น้องเห็นอยู่มึงทั่วแห่เนาะ แต่เพิ่นเอิ้นมากระเต็บมาหาเลยน้องมีนาก็ได้ ว่านี่เด้มากระเต็บอ๋อว่ะ
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านจอมเพชรหรือว่าบ้านหนองจิตตม
นะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ฮอด บ้าน ยังบ่จิต บ้านน้องขี้ตมเนาะพี่น้อง บ้านน้องขี้ตมหรือว่าบ้าน จอนเพชรบ่
เฮ้ยบ้านทางไหน บ้านหนองตุ่มมันให้ดิ
บ่
อุ้ย
เจ้านี้ว่าสิค่อยแบบ ต้องเอิ้นอะไรก็ ต้องเอิ้นอะไร
ไอ้เพิ่นก็
ไม่สิกล้าหายเนาะพี่น้อง เอิ้นแบบนี้ก็สิหายติ ใจไหลคัก
อยู่บ้านข่อยงามบ่งามเพราะว่าบ้าน
ก็ขี้ตมอีหลีได้จ้ะ เออพี่น้อง ก็ขี้ตมอีหลีได้จ้ะ ก็มีหลายคนนั่นแหละเอิ้นว่าน้องขี้ตม
แม่ บ้านเก่าบ้านแก่
ชมวิว ชมวิวกันเลย
ย่างได้แต่เอา
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ย่างไปหา
บรรยากาศกัน ย่างเอาบ่ เจ้าก็เคยอยู่ติ เคยย่างอยู่บ่ ตะกี้ข่อยนะ ย่างเอาตั้งแต่บ้านจนฮอดบ้านเราสุริยะวะ
ย่าง
ย่างแบบ ไปหาขายน้ำมุงน้ำใหม่นี่ได้ โอ้ยตะกี้ ไปหาขายน้ำมุงน้ำใหม่แล้ว อ้าวเพิ่นอันนั้นเนาะ6 โมงแล้วเพิ่นจำศีลเนาะ พี่น้อง ใกล้แล้วเด้อพี่น้องใกล้สิฮอดเซโนแล้วเด้อ อึบ เอา
โซ่
โซยานบ่
นี่
บ้านเพิ่นก็เงียบคือบ้านเราคือกันเนาะ
ยามไร่ยามนาเลย
ยามไร่ยามนาเงียบ
เพื่อนคือเก่าเป็นหนทาง
น้องมีนานี่ขี้งอกแบบนี้แหละขี้งอกแบบมันมีขี้ต้มหั่นแหละ
นอนนา
เฮาไปยากเนาะ
นอนนาแบบยากยากยากไว้
แม่นยากที่แบบมันบ่มีไฟฟ้าเอ้ย <laughs> มันบ่มีไฟฟ้านะบ่จิต
แหน่
สิชาร์จโทรศัพท์มันก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ไฟฟ้าตากแดดก็
ได้
มันบ่ได้แดดก็บ่มีฮอดไฟสิสากพี่น้องเอ้ย
กุ้มแต่ของพ่อเพิ่นนะบัดนี้
แม่นกลุ่มเด็กของเขาพ่อเพิ่นเนาะ
บอก
แม่น ไปแล้วพี่น้อง ครับมืดมืดเขามืดเขาแล้วเนาะบ่จิตเนาะ
โอ้
มืดเขามืดเขาแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องมีนาก็ขอตัวจบคลิปกันเด้อเนาะพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้ น้องมีนาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ทางน้องมีนาก็บ่จิตคือสิเดินทางให้ฮอดเพื่อนไวๆเนาะพี่น้องย้านฝนตกนำแน่แล้วก็ มันมืดมันค่ำนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะพี่น้องทางน้องมีนาก็บ่จิตก็ สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบายเนาะ
โอ้พี่น้องสบายดีเด้อสบายดีสบายดีโอ้ย
โดย <laughs> อย่านะ รังแกฉันเองนะเธอเนี่ย
โอเค
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
บ๊ายบายพี่น้อง
เป็นจังไดก็ คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางน้องมีนาแล้วก็ ทางบ่จิตเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเพื่อน้องมีนาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโดยทางน้องมีนาเองก็ขอกราบสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย